พยากรณ์อากาศล่วงหน้า 28 เมษายน 65 ไปจนถึง 3 พฤษภาคม 2565 ไปอัปเดตกันเลย ในช่วง 28 เมษายน 65 ถึง 3 พฤษภาคม 65 ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน จะมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับในช่วงวันที่ 1 ถึง 3 พฤษภาคม 65 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตก รวมถึงฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางพื้นที่เช่นกันค่ะสำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ จะมีกำลังแรงขึ้นในช่วงวันที่ 30 เมษายน 65 ถึง 3 พฤษภาคม 65 ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง อันหนึ่งในช่วงวันที่ 28 เมษายน 65 ไปจนถึง 3 พฤษภาคม 65 หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณตอนใต้ของประเทศฟิลิปปินส์มีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นและเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบน โดยไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะสภาพอากาศของประเทศไทย ข้อควรระวังในช่วง 28 เมษายน 65 ไปจนถึง 3 พฤษภาคม 65 ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงฟ้าผ่าที่จะเกิดขึ้นได้ โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณาและสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง เกษตรกรป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดกับผลผลิตของท่าน คลิปนี้ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย